สัปดาห์นี้มรสุมมีกำลังอ่อนลงทำให้ฝนบริเวณประเทศไทยลดลงแต่ยังคงมีฝนตกอยู่บางพื้นที่โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมภาคเหนือและภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคอีสานตอนบนกับตอนล่างค่ะส่วนสัปดาห์หน้าเตรียมรับฝนชุดใหญ่กรมอุตุเตือนฝนเพิ่มขึ้นทุกภาคและมีโอกาสเกิดฝนตกหนักลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นร่องมรสุมจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านประเทศไทยตอนบนส่วนทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนค่ะวันนี้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่ไหนฝนตกที่ไหนอากาศร้อนอย่าลืมแจ้งข่าวไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันที่ 21 มิถุนายนเมื่อดูจากเรดาร์เริ่มมีฝนตกแล้วนะคะภาคเหนือเริ่มจากด้านตะวันตกค่ะมีเมฆมากขึ้นหรือมีฝนตกบางพื้นที่ภาคอีสานเริ่มมีฝนตกบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกมีฝนตกและตกหนักบางพื้นที่ส่วนช่วงเย็นถึงค่ำอาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคกลางตอนล่างด้วยค่ะส่วนภาคใต้ในช่วงสัปดาห์นี้ฝนน้อยมากนะคะถ้าจะมีฝนตกก็จะมีแค่บริเวณภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างแถวใกล้ชายแดนมาเลเซียค่ะโดยในช่วงวันที่ 22 ถึง 23 มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนค่ะยังมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้ทุกวันนะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนภาคอีสานตอนล่างภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางตอนล่างและภาคตอนออกยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยปานกลางค่ะจากนั้นในช่วงวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายนกรมอุตุเตือนร่องมรสุมจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียและในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายนร่องมรสุมก็จะเลื่อนต่ำลงมาอีกพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำลูกเดิมค่ะรวมทั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสรุปว่าในช่วงปลายเดือนนี้ฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะและภาคอีสานจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากที่สุดค่ะประเทศไทยตอนบนฝนจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่60% ถึง 80% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝนจะน้อยกว่าภาคอื่นนะคะอยู่ที่40% ถึง 60% ของพื้นที่ค่ะส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางค่ะอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะส่วนในช่วงสิ้นเดือนค่ะประมาณวันที่ 29-30 มิถุนายนนะคะแนวโน้มฝนของประเทศไทยตอนบนก็จะลดน้อยลงโดยยังมีฝนส่วนใหญ่ด้านรับลมมรสุมภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานล่างอีสานตอนบนแต่ที่ฝนจะเพิ่มขึ้นก็คือบริเวณภาคใต้ค่ะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันแยกแต่ละภาคค่ะตั้งแต่บ่ายวันที่ 21 ไปจนถึงบ่ายวันที่ 22 มิถุนายนภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์และนครราชสีมาอุณหภูมิสูงสุด 37 องศาภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากจังหวัดระนองและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 36 องศาตั้งแต่ระนองขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่พังงาลงไปทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ในช่วงเดือนนี้ยังไม่มีพายุที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยหรือว่าเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทยนะคะแต่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ช่วงวันที่ 24 มิถุนายนมีโอกาสเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะหลังจากนั้นจะเคลื่อนผ่านหัวเกาะฟิลิปปินส์ค่ะลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนในช่วงประมาณวันที่ 27 มิถุนายนค่ะและเมื่อเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วประมาณวันที่ 29 มิถุนายนค่ะก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุลูกนี้มีผลกระทบต่อประเทศไทยน้อยมากนะคะโดยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะมาต่อที่แอป Windy ค่ะดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนสีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้มสีเขียวสีเหลืองฝนปานกลางสีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุดแบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะจะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะเย็นวันพุธที่ 21 มิถุนายนสีลดลงในทุกภาคค่ะภาคเหนือสีลดลงเหลือทางตอนบนค่ะแถวใกล้ชายแดนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านภาคกลางสีก็น้อยลงค่ะมีสีอยู่แถวกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีค่ะภาคตะวันออกเหลือสีแค่แถวสระแก้วค่ะภาคอีสานสีทางตอนล่างลดลงค่ะโดยยังเหลือสีฟ้าอ่อนอยู่บางพื้นที่ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มุกดาหาร กาฬสินธุ์ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองคายค่ะ มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ส่วนภาคใต้สีก็ลดลงอีกนะคะ แถวเพชรบุรีสีจางลงค่ะ ส่วน 3 จังหวัดชายแดนใต้ยังมีสีฟ้าอยู่ค่ะ ค่ำวันพุธที่ 21 มิถุนายน ภาคเหนือสีเบาบางลงอีกนะคะ บริเวณภาคเหนือตอนบนมีสีเล็กๆ น้อยๆ โดยมีสีอยู่แถวเพชรบูรณ์นะคะ หนองไผ่ วิเชียรบุรีมีสีฟ้าถึงสีเหลือง แล้วก็แถวนครสวรรค์ใกล้กับเพชรบูรณ์ค่ะ นอกจากนั้นบริเวณภาคกลางตอนล่างสีลดลง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกไม่มีสีแล้วนะคะ ภาคอีสานสีก็ลดลงค่ะ เหลือสีฟ้าแถวชายแดนจังหวัดนครพนม บึงกาฬ อุดรธานีและอำนาจเจริญค่ะ นอกจากนั้นสีน้อยมาก ภาคใต้สีก็ลดลงอีกนะคะ เหลือแค่แถวชายแดนจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตี 1 วันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน ภาคเหนือสีน้อยมากค่ะ มีแถวชายแดนเชียงราย น่าน แล้วก็ตาก ภาคกลางสีเพิ่มขึ้นค่ะ มีสีเขียวเหลืองแถวลพบุรี สระบุรี อยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก สีเหลืองแถวนครนายก ฉะเชิงเทราค่ะ สีฟ้าปราจีนบุรี ชลบุรี ภาคอีสานค่ะ สีฟ้าถึงสีเขียวเหลืองแถวบึงกาฬ สกลนคร และนครพนมค่ะ จังหวัดอื่นไม่มีสี ส่วนภาคใต้ไม่มีสีเลยค่ะ เช้ามืดวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน ภาคเหนือสีเล็กๆ น้อยๆ แถวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงราย น่านค่ะ ภาคกลางสีน้อยลงนะคะ โดยยังเหลือสีฟ้าอยู่แถวสระบุรี ปทุม กรุงเทพ สมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกสีเพิ่มขึ้น สีแถวปราจีนบุรี นครนายกลดลง แต่แถวฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี สีเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคอีสานสีลดลงค่ะ โดยยังเหลือสีฟ้าเล็กน้อยบริเวณจังหวัดบึงกาฬและนครพนม ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ 6 โมงเช้าวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน สีน้อยมากค่ะ ภาคเหนือมีใกล้ชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และเชียงราย ภาคกลาง ภาคอีสานไม่มีสี ภาคตะวันออกมีแค่จันทบุรี ตราด ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ เที่ยงวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน สีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ฝนยังน้อยอยู่ค่ะ ภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จังหวัดด้านที่ติดกับชายแดน รวมถึงภาคเหนือตอนล่างค่ะ ภาคกลางแทบจะไม่มีเลยค่ะ ภาคตะวันออกเล็กๆ น้อยๆ แถวจันทบุรี ตราด อีสานมีสีอ่อนๆ เล็กน้อยแถวอีสานล่างค่ะ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบล ส่วนภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนๆ เล็กน้อยแถวชายแดนจังหวัดยะลาและนราธิวาสค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน สีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ภาคเหนือส่วนใหญ่แนวจังหวัดที่ติดชายแดนค่ะ ทั้งตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ แล้วก็มีเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ ภาคกลางสียังน้อยอยู่มาก มีแค่แถวทองผาภูมิ กาญจนบุรี ภาคตะวันออกไม่มีสีค่ะ ส่วนภาคอีสานมีสีเพิ่มขึ้นแถวอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู บึงกาฬ และนครพนมค่ะ มีฝนบางพื้นที่ไม่ได้ทุกจังหวัดนะคะ ส่วนภาคใต้มีสีเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ แถวสตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส มีสีฟ้าค่ะ เย็นวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน ภาคเหนือยังมีสีฟ้าอ่อนอยู่ส่วนใหญ่บริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และตอนล่างจะเป็นแถวพิษณุโลก ภาคกลางจะมีสีแค่แถวจังหวัดนครสวรรค์และอุทัยธานีค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคอีสานมีสีส่วนใหญ่ทางตอนบนค่ะ เป็นแค่สีฟ้านะคะ มีฝนบางพื้นที่ไม่เยอะค่ะ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองคาย กาฬสินธุ์ ขอนแก่นค่ะ ส่วนภาคใต้ สีบริเวณภาคใต้ตอนล่างแถวใกล้ชายแดนลดน้อยลงค่ะ ค่ำวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน ภาคเหนือมีสีบริเวณตอนบนค่ะ แถวเชียงราย พะเยา น่าน ส่วนทางตอนล่างมีสีเล็กน้อยแถวพิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคกลางมีสีฟ้าแถวนครสวรรค์ค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีสี ภาคอีสานสีแถวตอนบนเริ่มลดลงค่ะ โดยยังเหลืออยู่แถวอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ตี 1 วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนค่ะ ที่สีฟ้าเล็กน้อยแถวเชียงราย พะเยา น่าน อีสานตอนบนสีเพิ่มขึ้นค่ะ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองคาย มีสีฟ้าถึงสีเขียว โอกาสเกิดฝนตกสูงค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นไม่มีสีเลยค่ะ ช่วงเช้ามืดวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนยังคงเป็นพื้นที่ของภาคอีสานตอนบนนะคะ ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนสีก็จะลดลงค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนบนสีก็ลดลงค่ะ โดยจะมีสีเพิ่มขึ้นทางจังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ พื้นที่อื่นๆของประเทศไทยสีน้อยมากค่ะ เที่ยงวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนสียังน้อยอยู่นะคะ เป็นสีฟ้าอ่อน ด้านตะวันตกค่ะ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ภาคอีสานด้านตะวันออกมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยค่ะ ใกล้ชายแดนลาว ภาคตะวันออกแถวจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนสีเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคเหนือมีสีฟ้าอ่อนส่วนใหญ่ด้านตะวันออกของภาค เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก ลำพูน ลำปางค่ะ และแม่ฮ่องสอนมีสีฟ้าอ่อน ภาคกลางสีเริ่มเข้ามาจากทางด้านตะวันตกค่ะ กาญจนบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม ชัยนาท ส่วนภาคตะวันออกบ่ายวันศุกร์ไม่มีสีค่ะ ภาคอีสานเริ่มมีสีจากทางด้านตะวันตกค่ะ เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา ขอนแก่น และตอนบน อุดรธานี บึงกาฬ และชายแดนลาวค่ะ นครพนม มุกดาหาร อำนาจ และอุบล ภาคใต้บ่ายวันศุกร์มีสีฟ้าบริเวณเพชรบุรี ประจวบ และภาคใต้ตอนล่างค่ะ สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เย็นวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน ภาคเหนือสีลดน้อยลงค่ะ โดยยังเหลือสีอยู่ทางแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ภาคกลางสีเริ่มขยับเข้ามากลางๆภาคมากขึ้นค่ะ นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรีค่ะ ภาคตะวันออกไม่มีสีเลยค่ะ ส่วนอีสานสีเริ่มกระจายเข้ามามากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวทางตอนบนค่ะ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม และจังหวัดอื่นมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย ยกเว้นแถวศรีสะเกษและอุบลค่ะสีน้อยมาก ภาคใต้ยังคงมีสีฟ้าอ่อนอยู่แถวเพชรบุรี ประจวบ สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะค่ำวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน ภาคเหนือมีสีฟ้าเขียวแถวเชียงราย พะเยาค่ะ แล้วก็พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคกลางสีเริ่มขยับไปค่ะ สีฟ้านครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพ ปริมณฑล ภาคตะวันออกสีเพิ่มขึ้นทางนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทราส่วนภาคอีสานค่ะ สีฟ้าบึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ และอุบลค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆนะคะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวตังเกียหรือชายฝั่งเวียดนามนะคะทำให้ภาคอีสานตอนบนมีฝนตกในทุกวันค่ะ ช่วงเช้ามืดวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนค่ะ ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่แถวอีสานตอนบนนะและมีสีเล็กน้อยแถวอุบลค่ะ พื้นที่อื่นของประเทศไทยสีค่อนข้างน้อยค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนจะมีสีภาคอีสานด้านตะวันออกทุกจังหวัดค่ะ ภาคเหนือแนวชายแดนพม่าค่ะ ภาคกลางไม่มีสี ภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเล ภาคใต้ไม่มีสีค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ฝนจะเพิ่มขึ้นกว่าวันก่อนๆค่ะ ภาคเหนือเน้นทางตอนบนค่ะ ภาคกลางเน้นด้านตะวันตก ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราด ภาคอีสานมีสีทุกจังหวัด ส่วนภาคใต้มีแค่แถวเพชรบุรีประจวบ และภาคใต้ตอนล่างค่ะ สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เย็นวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บางพื้นที่ ส่วนภาคใต้และภาคตะวันออกสีลดลงค่ะค่ำวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน อีสานตอนบนยังต้องระวังฝนอยู่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ อีสานล่างมีแถวนครราชสีมาบุรีรัมย์ ภาคเหนือมีสีแถวภาคเหนือตอนบนค่ะ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ สีน้อยมากค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนค่ะ แถวภาคเหนือตอนบน อีสานตอนบน และอีสานด้านตะวันออกยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ รวมถึงภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราดค่ะ พื้นที่อื่นสีน้อยมากค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน สีทางภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานด้านตะวันออกเริ่มเบาบางลงนะคะ ภาคตะวันออกยังมีสีอยู่จังหวัดที่ติดทะเลค่ะ ภาคกลางกับภาคใต้ไม่มีสี บ่ายวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนสีเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกจะมีโอกาสเจอฝนมากที่สุดนะคะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมภาคอีสานด้วยค่ะ ส่วนภาคกลางมีฝนบ้างค่ะ แต่ยังไม่เยอะเท่าภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ภาคใต้สีน้อยค่ะ ช่วงนี้มีแค่แถวตอนบนกับตอนล่างเลยนะคะ ก็คือเพชรบุรีประจวบ และบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ มีสีเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ช่วงเย็นค่ำวันอาทิตย์ค่ะ ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ สีเหลืองภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนและภาคอีสานส่วนภาคตะวันออกมีสีแค่แถวจันทบุรีตราดภาคใต้สีน้อยมากค่ะเช้ามืดวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน มีสีฟ้าภาคเหนือด้านตะวันตกภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคอีสานด้านตะวันออกอีสานล่างยกเว้นด้านตะวันตกฝั่งชัยภูมิโคราชไม่มีสีภาคกลางไม่มีสีค่ะส่วนภาคตะวันออกมีแถวจันทบุรีตราดภาคใต้มีสีเล็กน้อยแถวชุมพรประจวบคีรีขันธ์ค่ะเช้าวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนยังมีสีอยู่แถวภาคเหนือตอนบนภาคอีสานภาคตะวันออกจันทบุรีตราดและภาคใต้แถวชุมพรระนองพังงาภูเก็ตค่ะบ่ายวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ภาคกลางมีบ้างด้านตะวันตกและภาคกลางตอนล่างภาคใต้มีสีเพิ่มขึ้นแถวภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างค่ะค่ำวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนค่ะสีเหลืองอยู่บริเวณภาคกลางนะคะมีสีเหลืองบริเวณภาคกลางด้านตะวันออกและภาคกลางตอนล่างเหนือมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ภาคอีสานมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกันมีฝนบางพื้นที่ค่ะภาคตะวันออกมีสีเหลืองฝั่งที่ติดกับภาคกลางนะคะนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราส่วนภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยนครศรีธรรมราชพัทลุงยะลานราธิวาสค่ะเช้ามืดวันอังคารที่ 27 มิถุนายนมีสีฟ้าเล็กน้อยแถวภาคเหนือด้านตะวันออกที่ติดกับลาวอีสานตอนบนอีสานด้านตะวันออกอีสานล่างภาคตะวันออกจันทบุรีตราดและภาคใต้ฝั่งอันดามันเล็กน้อยค่ะบ่ายวันอังคารที่ 27 มิถุนายนมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะสีเพิ่มขึ้นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกมีแถวตอนบนของภาคค่ะส่วนจังหวัดใกล้ทะเลไม่ค่อยมีสีภาคใต้เริ่มมีสีฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะคะจากที่ก่อนหน้านี้มีแค่ตอนบนกับตอนล่างเริ่มมีสีฟ้าเข้ามาเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะช่วงค่ำวันอังคารที่ 27 มิถุนายนค่ะยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ภาคเหนือด้านตะวันออกที่ติดกับลาวภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนบนอีสานด้านตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคกลางด้านตะวันออกภาคตะวันออกทุกจังหวัดและภาคใต้ฝั่งอันดามันทุกจังหวัดค่ะเช้ามืดวันพุธที่ 28 มิถุนายนค่ะภาคเหนือยังมีสีฟ้าอยู่ด้านตะวันออกของภาคค่ะเชียงรายพะเยาน่านภาคอีสานมีสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดยกเว้นด้านตะวันตกค่ะเลยชัยภูมิภาคกลางไม่มีสีภาคตะวันออกจังหวัดใกล้ทะเลส่วนภาคใต้สีฟ้าอ่อนฝั่งอันดามันทุกจังหวัดค่ะ บ่ายวันพุธที่ 28 มิถุนายนมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะภาคเหนือมีสีฟ้าทุกจังหวัดอีสานมีสีส่วนใหญ่ตอนกลางถึงตอนล่างภาคกลางมีสีฟ้าทุกจังหวัดและสีเหลืองบางพื้นที่เน้นภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกมีสีฟ้าทุกจังหวัดยกเว้นพื้นที่ใกล้ทะเลส่วนภาคใต้มีสีฟ้าอ่อนทุกจังหวัดค่ะค่ำวันพุธที่ 28 มิถุนายนภาคเหนือยังมีสีฟ้าถึงสีเขียวเหลืองอยู่ส่วนใหญ่เน้นด้านตะวันออกของภาคและตอนล่างของภาคภาคอีสานสีเหลืองทางอีสานตอนบนและแถวนครราชสีมาค่ะส่วนอีสานล่างใกล้ชายแดนกัมพูชาไม่มีสี ภาคกลางสีน้อยลง เหลือสีทางฝั่งลพบุรีสระบุรี หรือว่าด้านตะวันออกของภาคค่ะ ภาคตะวันออกสีน้อยลง ส่วนใหญ่แถวจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายก ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะเช้ามืดวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายน ไทยตอนบนสีลดลงค่ะ โดยยังเหลือสีเล็กน้อยอยู่แถวภาคเหนือตอนบนเชียงราย อีสานตอนบน และแถวอุบลค่ะ ภาคกลางไม่มีสี ภาคตะวันออก ระยอง จันทบุรีตราด และภาคใต้ฝั่งอันดามันสีเพิ่มขึ้นค่ะเช้าวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายน ภาคใต้สีเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย รวมถึงภาคตะวันออกจังหวัดที่ติดทะเลค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายน สีส่วนใหญ่บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานล่าง ภาคเหนือตอนล่าง และภาคใต้ตอนบนกับภาคใต้ตอนล่างเลยค่ะค่ำวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายน ไทยตอนบนสีลดลงค่ะ โดยยังเหลืออยู่บางพื้นที่ชายแดนของภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ภาคอีสานตอนกลาง ภาคตะวันออกจันทบุรีตราด และภาคใต้ฝั่งอันดามันมีสีเพิ่มขึ้นนะคะ สีเหลืองระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังค่ะ สีฟ้าชุมพรสุราษฎร์นคร เช้ามืดวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนค่ะ สีลดลง โดยยังเหลือสีฟ้าเล็กน้อยแถวบึงกาฬ ตากแม่ฮ่องสอนระยองจันทบุรีตราด และฝั่งอันดามันทุกจังหวัดค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน สีฟ้าเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้กับภาคตะวันออกจันทบุรีตราด และด้านตะวันตกที่ติดกับพม่าค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน มีสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนใหญ่ภาคเหนือด้านที่ติดกับพม่า ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานล่าง และภาคใต้มีสีทุกจังหวัดค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่น มาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่บ่ายวันพุธที่ 21 มิถุนายน ไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายนค่ะ สถานที่แรก แม่สอดจังหวัดตาก วันพุธช่วงเช้ามีค่าฝน 6-7 มิลลิเมตรค่ะ ช่วงบ่ายถึงเย็นก็ยังมีเมฆครึ้มๆอยู่ค่ะ ช่วงกลางคืนถึงเช้ามืดวันพฤหัสก็ยังมีค่าฝนเล็กน้อยนะคะ 1-2 มิลลิเมตร ยังมีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่ค่ะ หลักช้าง ช้างกลางนครศรีธรรมราช และสิชลนครศรีธรรมราช วันพุธและพฤหัสนี้ไม่มีค่าฝนเลยค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ แก้งคร้อและภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ วันพุธและวันพฤหัสไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่หนองไผ่และหล่มสักเพชรบูรณ์ วันพุธมีค่าฝนในช่วงค่ำถึงดึกค่ะ 12 มิลลิเมตร นอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่ ละอุ่นจังหวัดระนอง และพะโต๊ะจังหวัดชุมพร วันพุธและวันพฤหัสไม่มีค่าฝนเลยค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ สว่างวีระวงศ์อุบลราชธานี วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ค่าฝนน้อยมาก ช่วงบ่ายไม่ถึง 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพฤหัสก็มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะศรีสำโรงสุโขทัย วันพุธช่วงเช้ามีเมฆครึ้มๆค่ะ ค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บางไทรอยุธยา วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนในช่วงเย็นถึงค่ำมีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร วันพฤหัสมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ สำโรงทาบ ศรีนรงค์ และปราสาทจังหวัดสุรินทร์ วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่าย 1 มิลลิเมตร ส่วนวันพฤหัสช่วงเช้ามีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ พรางกระต่ายและบ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชร วันพุธในช่วงกลางคืนก็จะมีเมฆมากขึ้น ส่วนวันพฤหัสช่วงเช้ายังไม่มีค่าฝนค่ะ บ้านหนองดินแดงนครปฐม วันพุธเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยประมาณ 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ ส่วนวันพฤหัสช่วงเช้ายังไม่มีค่าฝนค่ะ เชียงยืนมหาสารคาม วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ มีค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำ วันพฤหัสช่วงเช้ามีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองนครสวรรค์ วันพุธมีค่าฝนเล็กน้อย 3 มิลลิเมตรในช่วงเย็นหรือค่ำค่ะ นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เวียงสะ เคียนซา พุนพิน บ้านนาสาร สุราษฎร์ธานีค่ะ ทั้งวันพุธและวันพฤหัสไม่มีค่าฝนเลย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ปะเหลียนจังหวัดตรัง วันพุธและวันพฤหัสไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ เบตงจังหวัดยะลา วันพุธมีค่าฝนในช่วงค่ำถึงดึกค่ะ 6-7 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ชุมพวงนครราชสีมา วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่วงค่ำมีค่าฝนเล็กน้อย 1 มิลลิเมตร วันพฤหัสช่วงเช้ามีแดดเป็นส่วนใหญ่ โนนสูงนครราชสีมา วันพุธและเช้าวันพฤหัสไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ และสุดท้ายบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ วันพุธมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงค่ำ ส่วนวันพฤหัสช่วงเช้ามีแต่แดดค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้า แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ